ก็ช่วงนี้มีปัญหาที่คนเขาเจอกันบ่อยแล้วก็ส่งข้อความมาถามผมบ่อยมากที่สุดเลยก็คือไอ้ปัญหาเนี่ยจอดำแล้วก็มีข้อความบางอย่างขึ้น จะเป็นข้อความอะไรก็แล้วแต่แหละถ้าสัปดาห์นั้นเขาไม่ได้มีกิจกรรมแจกเงินอะไร แล้วมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาก็คงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่อะเนาะแล้วก็ไอ้ปัญหาแบบนี้เนี่ยเกือบจะ90%เลย ถ้าเราเจอมันก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ของเกมนี่แหละ หรือไม่ก็ไฟล์เกมมีปัญหา มันจะชอบเป็นโดยเฉพาะหลัง update แบบถ้าวันนั้นมี update อะไรมาเงี้ยก็จะมีปัญหาบ่อย แต่ก็เข้าใจว่ามันมีเกมอื่นๆอย่าง GTA ภาค 6 อะไรเงี้ยที่เขากำลังแอบพัฒนาอยู่นะก็ไม่แปลกใจที่เขาจะไม่ค่อยสนใจเกมเก่า อย่างเช่นแบบ GTA ภาค 5 อะไรอย่างงี้แล้วสักเท่าไหร่อะเซิร์ฟจะเน่าแฮกจะเยอะยังไงสงสัยเขาปล่อยไปแล้วแหละ ส่วนตัวผมเล่นเกม GTA Online มาหลายปีแล้วนะประมาณ 30 ปีถ้าจำได้ ก็บางคนที่เล่นมานานกว่าผมก็มีเยอะแยะ แต่ทุกคนนี่ต้องเจอปัญหานี้เหมือนกันหมดอะไม่ว่าจะคอมเทพแค่ไหนนะอย่างน้อยต้องมีสักครั้งหนึ่งแหละที่โดน ยิ่งเล่นมานานเขาก็จะยิ่งชินกับปัญหานี้นะถ้าเป็นแบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้เขาก็จะตรงกันข้ามอะจะรู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกเครียดช่วงแรกๆเวลาผมเจอปัญหาแบบนี้ก็แบบลองมาหลายวิธีและเข้า YouTube ไปดูฝรั่งมันสอนแก้นู่นแก้นี่แบบลบไฟตรงนู้นตรงนี้มันดูยุ่งยากนะแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ผลอะไรด้วยเสียเวลาด้วยต่างหากวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาง่ายๆนะแล้วก็เป็นวิธีที่ผมใช้เองอยู่ประจำด้วยแต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนนิดนึงว่าเกมที่เราเล่นเนี่ยต้องเป็นเกมแท้เท่านั้นนะซื้อมาจากพวกร้านค้าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่โหลดเถื่อนแต่อย่างใดแล้วก็ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยแง่ละแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้อความเวลาเราโดนแบนนะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งตามที่เราเห็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนั้นนี่จะแก้ปัญหายังไงก็แก้ไม่ได้อะต้องรอเขาปลดแบนอย่างเดียวแนะนำว่าถ้าเราทำข้อแรกไม่สำเร็จเนี่ยก็ให้ทำข้ออื่นไล่เรียงไปเลยเดี๋ยวผมจะแบบเรียงลำดับมาถ้าหายตั้งแต่ข้อแรกก็ถือว่าโชคดีด้วยนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยถ้าไม่ว่าอะไรกันเนาะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆโอเคมาเริ่มกันเลยแล้วกันข้อแรกง่ายที่สุดเลยนั่นก็คือ restart คอมทุกคนน่าจะทำเป็นแหละถ้าเกิดว่า restart คอมแล้วไม่หายก็แนะนำให้ปิดเราเตอร์เน็ตที่บ้านประมาณ 5-10 นาทีแล้วเปิดขึ้นใหม่โดยไม่ต้องปิดคอมหรือว่า restart คอมนะส่วนใหญ่วิธีนี้นี่โอ้โหช่วยคนมาได้เยอะแล้วรวมถึงตัวผมด้วยนะส่วนถ้าจะให้ผมอธิบายว่าทำไมทำแล้วมันหายอันนี้ผมก็บอกไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้เทปเรื่องคอมหรือว่าโปรแกรมอะไรขนาดนั้นมันก็แปลกดีอะแนะนำให้ลองทำดูก่อนถ้าเกิดว่ายังไม่หายนี่ก็ให้ลองข้อต่อไปต่อมาถ้าเราเล่นใน Steam เนี่ยก็ใช้ Task Manager หยุดการทำงานของ Steam หรือว่า kill Steam ออกไปแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่เพราะว่าบางทีนี่ Steam มันค่อนข้างเออแดกอะแบบเวลามี update อะไรอย่างงี้บางทีมันไม่ยอม update ให้เราอัตโนมัติโอเคถ้าเกิดว่ายังไม่หายข้อต่อไปนี่ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ Steam นี่ก็ให้เข้าไปทำการ Verify ตามที่เห็นในวิดีโอเลยขี้เกียจอธิบายก็ให้เข้าตามนี้พอกดเริ่มแล้วก็ Steam จะทำการยืนยันตำแหน่งไฟล์มั้งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่จะใช้เวลาสักพักนึงไม่ได้นานอะไรขนาดนั้น ถ้าเสร็จแล้วก็ลองเข้าเกมดูว่ามันหายเป็นปกติหรือเปล่า ส่วนถ้าเกมที่ซื้อมาจากที่อื่นนี่ก็ให้เข้าไปที่ตัว Rockstar Launcher แล้วก็เลือกตามที่ผมทำให้ดูนี่เลย ก็จะเป็นการลบข้อมูลการใช้งานของรหัส Rockstar Social ในปัจจุบันของเราบนคอม มันอารมณ์คล้ายๆแบบ restart ใหม่อะไรแบบนี้นะ พอทำเสร็จแล้วก็ให้ล็อกอินเข้ารหัส Social Club ที่เรามีเกมเหมือนเดิม แล้วก็ลองเข้าเกมดูว่ามันหายหรือเปล่า ส่วนใหญ่เวลาผมทำนี่ผมจะทำทั้ง Steam แล้วก็ทำทั้งใน Rockstar Launcher เลยนะ ก็เช็คให้ชัวร์ทำทั้ง2อย่างเลย จะได้ไม่เสียเวลานะ ถ้าแบบมันหายไปปกติก็ถือว่าโอเค ข้อต่อมานี่มันบางคนน่าจะรู้กันแล้วแหละ ก็คือให้ทำการลบพวก mod แล้วก็พวก FiveM ก่อนที่จะเข้าเกม เพราะว่ามีโอกาสที่ไฟล์พวกนี้มันจะไปสร้างปัญหาให้กับตัวเกมหลักอะไรแบบนี้ แต่คนส่วนใหญ่น่าจะแบบไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้อยู่แล้วก็ข้ามไป วิธีต่อมานี่เป็นวิธีที่แบบมีเปอร์เซ็นต์การแก้ปัญหาได้สูงมากๆนะ ง่ายๆเลย คือลบเกมแล้วก็ลงใหม่ผมก็เข้าใจนะว่าอินเทอร์เน็ตของบางคนนี่อาจจะไม่ได้เร็วถึงขนาดที่โหลดเกมนี้เสร็จภายในชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้ายังไม่รีบนี่ก็แนะนำให้ดูข้อต่อไปว่าดูให้จบคลิปก่อนนะสำหรับข้อต่อมาก็คือแนะนำให้รอทำอะไรไม่ได้อะก็รออย่างเดียวนะ ปกติเวลามีปัญหานี่บางทีถ้าเราทำทุกวิธีแบบลบเกมลงใหม่ก็แล้วนะ มันก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดี สิ่งที่ผมทำก็คือรอวันนี้ไปหาอย่างอื่นทำก่อนแล้วก็ค่อยเล่นใหม่พรุ่งนี้หรือว่าวันถัดไป มันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าใจเราอยากจะเล่นเกมแล้วมาเจออย่างนี้จะให้รอเนี่ยนะพรุ่งนี้ก็คงไม่อยากเล่นพอดีอ่ะก็แนะนำให้ใจเย็นๆก่อนนะ แล้วก็ลองเลื่อนไปอ่านคอมเมนต์ด้านล่างดูว่าเผื่อเขาแบบมีใครแนะนำวิธีที่แก้ปัญหานอกเหนือจากที่ผมพูดมาสำหรับ community เกมนี้นี่โอ้มีคนใจดีเยอะแยะเลย ก็ขอให้คนที่แบบรู้วิธีอื่นนี่ช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยแล้วกัน แล้วถ้ามีคนใช้วิธีของคนที่เม้นต์มาแล้วมันเกิดได้ผลขึ้นมาจริงๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณคนที่เขาโพสต์ด้วย เพื่อเป็นน้ำใจกันนะแบบคนไทยด้วยกันอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาอื่นที่มันแบบแปลกๆ นอกเหนือจากที่ผมบอก หรือว่าผมตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกให้ผมรู้ด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย